สวัสดีค่ะ ท่านผู้ที่สนใจและเข้าเยี่ยมเพื่อใช้บริการห้องสมุดวิทยาลัย Southeast Bangkok นะคะ ดิฉันผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดรรวมพร ทองรัศมีโอเนส จะมารีวิวเกี่ยวกับหนังสือเรื่อง การตลาดบริการแนวคิดและกลยุทธ์ค่ะ ก่อนอื่น อาจารย์จะแนะนำให้รู้จักเกี่ยวกับรายละเอียดของหนังสือนะคะ ว่ามีอะไรกันบ้าง มาติดตามกันเลยค่ะ รายละเอียดของหนังสือเล่มนี้นะคะ การตลาดบริการแนวคิดและกลยุทธ์ Service Marketing Concepts and Strategy นะคะ เป็นการพิมพ์ครั้งที่ หก ฉบับปรับปรุงนะคะ ของอาจารย์ธีรกิจ ณวรัตน์ ณ อยุธยา ในนี้ปกหน้าก็จะสวยใสนะคะ น่ารักเชียวมีการ์ตูน ปกหลังก็จะมีรายละเอียดของหนังสือนะคะ ที่บ่งบอกแนวคิดว่าความเป็นมาเป็นอย่างไรนะคะ ผู้อ่านจะได้อะไรบ้าง เป็นของสำนักพิมพ์ ซี ยู Press ค่ะ ลำดับต่อมานะคะ เป็นเรื่องของสารบัญ ในนี้จะมีการออกแบบในแต่ละเรื่องนะคะ จะมีโครงสร้างว่าแต่ละบทนั้นมีความรู้ที่ผู้อ่านจะได้อะไรบ้าง มีสรุปรวมทั้งมีคำศัพท์ที่สำคัญ พร้อมทั้งคำถามท้ายบทค่ะ ต่อมานะคะ โครงสร้างของหนังสือนี้นอกจากที่จะชี้แจงให้เราทราบว่ามีบทอะไรบ้างในสารบัญแล้วนะคะ ยังแสดงถึงความสัมพันธ์ของแต่ละบทด้วยค่ะ อย่างเช่นเมื่อเราอ่านบทที่หนึ่งนะคะ บทที่สอง สาม สี่ ก็จะสามารถที่จะมาลิงก์กับบทที่สิบสาม บท ห้า หก เจ็ด แปด ก็จะลิงก์กับบทที่สิบสอง บทที่ เก้า สิบ สิบเอ็ด ก็จะมาลิงก์กับในเรื่องของการตลาดภายในนะคะ เมื่อเราอ่านบทที่สิบสามเนี่ย สิ่งที่เราได้เนี่ยมันก็จะมีความสัมพันธ์กับในเรื่องของบทที่สิบสองนะคะ จะเห็นว่าทั้งหมดนี้ที่ออกแบบมาเนี่ยจะมีความสัมพันธ์เกี่ยวโยงกันค่ะ เพราะงั้นก็อาจจะเป็นไอเดียในการที่เราจะไปใช้ในการทบทวนนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของหนังสือที่เราจะใช้อ้างอิงในการทำวิจัยว่ามันจะมีความสัมพันธ์ลักษณะแบบไหนกันบ้างในแต่ละบทค่ะ จุดเด่นของหนังสือเล่มนี้คือในแต่ละบทนั้นเขาจะมีคำศัพท์ที่สำคัญที่แสดงไว้ให้เราด้วยนะคะ เพราะว่าบางทีอาจจะเป็นประโยชน์ว่า เอ้ย เราจะไปเสิร์ชหาเนี่ย เรื่องนี้คำนี้เนี่ยจะได้จากที่ไหน หนังสือเล่มนี้เนี่ยก็จะมีเรื่องของคำศัพท์แสดงให้เราเห็นด้วยค่ะ พร้อมทั้งกับมีคำถามท้ายบท ซึ่งจะทำให้เราเนี่ยได้ทบทวนความรู้หลังจากที่เราอ่านมานะคะ จุดเด่นของหนังสือเรื่องนี้คือจะมีเอกสารอ้างอิงรายบทค่ะ อย่างบทที่หนึ่งเนี่ยก็จะมีรายละเอียดว่ามีการอ้างอิงจากหนังสือวารสารนะคะ หรือสื่อสิ่งพิมพ์ใดๆเนี่ยมาให้ด้วย ซึ่งจะเป็นการสะดวกเลยว่าถ้าเกิดเราต้องการที่จะไปค้นคว้าเพิ่มเติม เราสามารถที่จะ เข้าไป search หาตามที่เอกสารอ้างอิงในแต่ละบทเนี่ยเขาได้แสดงไว้ค่ะ และจุดเด่นของหนังสือเรื่องนี้จุดหนึ่งก็คือการมีดัชนี index เนี่ยอยู่ในท้ายเล่มนะคะ เหมือนกับที่เราอ่านในหนังสือภาษาอังกฤษอะค่ะว่าเราอยากศึกษา หัวข้อนี้แต่มันมีคำสำคัญอันนี้เนี่ยเราไปดูว่าหนังสือเราจะสืบค้นจากไหนได้บ้าง เราก็ไปเปิดในท้ายเล่มอะค่ะที่เขาโชว์ในส่วนของดัชนีเนี่ยเราก็จะพบว่าอ๋อหนังสือเล่มนี้มีมีอยู่หน้าไหน เราก็สามารถที่จะเข้าไปดูรายละเอียดเนื้อหาได้ค่อนข้างง่ายค่ะ เรามาดูรายละเอียดภายในหนังสือกันดีกว่าค่ะ เริ่มต้นเนี่ยนะคะ ก็จะมีข้อมูลของ หนังสือเล่มนี้นะคะ เขียนโดยอาจารย์ธีรกิจ นวรัตน์ ณ อยุธยา สำนักพิมพ์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ ปีนี้ก็คือเป็นเล่มของปี สองห้าหกสาม นะคะ จะมีโครงสร้างหนังสืออย่างที่อาจารย์บอกไว้ในตอนแรกนะคะ สารบัญก็มีสรุปเนื้อหาสรุปแล้วก็คำศัพท์ที่สำคัญตรงนี้ค่ะอาจารย์ว่ามันมีความจำเป็นมากเลยนะคะ ว่าแต่ละเรื่องเราได้ คำศัพท์อะไรบ้างนะคะ นี้เรามาดูในแต่ละบทนะคะ ก็จะมีรายละเอียดของเขา มีข้อมูลนะคะ อาจารย์ว่าสำหรับคนที่ไม่ใช่เป็นนักการตลาดนะคะ ก็สามารถอ่านได้แล้วก็เข้าใจค่อนข้างที่จะง่าย เอ่อ ในนี้นะคะจะมีเนื้อหาเชิงวิชาการแล้วก็จะมีในส่วนของการเป็นเคสด้วยค่ะ เรียนรู้โดยการใช้เคสนะคะ สำหรับคนที่ไม่มีพื้นฐานทางด้าน เอ่อ การตลาดเลยเนี่ย อ่านแล้วอาจารย์ว่า มีการเพิ่มพูนความรู้ได้ในระดับหนึ่ง ภาษาก็เข้าใจค่อนข้างที่จะง่ายนะคะ อันนี้ก็มาเยี่ยมชมกันภายในนะคะ อันนี้เห็นไหมคะว่าเนี่ยจะมีการยกตัวอย่างโดยการที่เราใช้เคสเป็นการศึกษานะคะ ทำให้เราเข้าใจเนื้อหาเนี้ยมากขึ้น ฉันว่าเป็นหนังสือที่โอเคสำหรับคนที่ไม่ได้อยู่ในส่วนของ การตลาดนะคะ และยิ่งสมัยนี้เนี่ยก็จะมี การดำเนินการหรือทำธุรกิจที่ใช้บริการกันค่อนข้างที่จะเยอะ ฉันว่ามีประโยชน์มากเลยค่ะ หนังสือเรื่องนี้นะคะ อาจารย์หวังว่าหลังจากที่อาจารย์ได้รีวิวหนังสือเล่มนี้แล้ว น่าจะมีประโยชน์ต่อผู้ที่สนใจบ้างนะคะ ลองหยิบหามาอ่านนะคะ เพื่อเพิ่มพูนพัฒนาความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการตลาดบริการค่ะ สวัสดีค่ะ